สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับน้องหอมหนุ่มอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะ ดีใจมากเลยค่ะ คือเป็นข่าวดีอีกวันหนึ่งนะคะ คือเขาจะมาติดสายไฟเข้าบ้านน้องหอมหนุ่มนะคะ ที่ติดสายที่เสาไฟเข้ามาบ้านน้องหอมหนุ่มนะคะ คือเขาจะมาวัดนะคะ มาวัดสาย มาวัดว่าหมดเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะคะ ก็วันนี้เขาจะมาติดสายไฟให้แล้วนะคะ ก็ดีใจมากเลยค่ะ ถ้าเขาติดสายไฟอะไรเสร็จก็ภาย 24 ชั่วโมงก็จะเข้าบ้านหลังไข่แล้วนะคะ ก็ดีใจมากเลยค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้นะคะ เขาก็กำลังจะมาติดสายไฟแล้วนะคะ สายไฟที่เขาเข้าบ้านน้องหอมหนุ่มนะคะ คือเขาวัดแล้วนะคะ วัดแล้วหมดไป ทางยาว 66 นะคะ ตี้เซ็งหมดกะเหือเนาะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็ช่างเขาก็กำลังจะมาติดสายไฟเข้าบ้านนะคะ อันนี้คือท่อนะคะ ท่อที่กันน้ำกันฝนอะไรแบบนี้นะคะ ก็แบบนี้นะ ก็ไม่รู้ว่าจะหมดเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเขาจะคิดเป็นแบบว่าเป็นเมตรเป็นเมตรนะ นี่ เพราะว่านี่มิเตอร์ไฟน้องหอมหนุ่มอยู่ที่นี่นะคะ มิเตอร์ไฟเขายังไม่มาใส่ให้เนาะ ก็รอมิเตอร์ไฟอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็กำลังต่อท่อก่อนนะคะ ต่อท่อสายไฟก่อนนะ ก็ค่อยเอาสายไฟมาทีหลังนะคะ เมื่อกี้วัดเนี่ยหมดไป 66 เมตรนะคะ ไม่รู้ว่าจะหมดเท่าไหร่ รื้อข้างในออกแล้วก็ทำใหม่นะคะ รื้อแล้วก็ทำใหม่ รื้อแล้วก็ทำใหม่ ไม่รู้ว่าจะเสร็จวันไหนอะ <laughs> เจอน้องมันเดินเข้าเดินออกกัน
เดินเราเหลือว่าที่มันใหญ่ปันเขาเสียวันนั้น
อ๋อ เมื่อกี้รื้อออก ตอนนี้ก็กลับมาต่อ ปะติดปะต่อกันอีกนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็เริ่มเข้ามาซอยน้องหอมหนุ่มแล้วนะคะ ก็เมื่อกี้เข้ามาใส่ท่อนะคะ ท่อก่อน แล้วก็เขาก็เอาสายมาข้างหลังนะคะ ใส่มาข้างหลัง นี่นะคะ ตอนนี้ก็กำลังมาถึงเสาบ้านน้องหอมหนุ่มแล้วนะคะ
สองสามสี่ห้า
โอ้ย
สองสามสี่ห้า
ร้อน
ส่งก็รอ ส่งเอากันแน่
คนนั่งดู
สองสาม สามสี่เก้านะ
ขึ้นแล้วขึ้นไปบนเสาไฟแล้ว
มาทำมาดีเนี่ย
ว้าว ขึ้นแบบง่ายดายมากเลย เฮ้ย โอ้ เหมือนต่อขาเหล็กเลยสุดยอด
อะไร
ผู้ชมที่ดีนะคะ ดูคนถือสายไฟ นี่นะคะกำลังจะเดินสายเข้าบ้านน้อง Homnoom แล้วนะคะ ต้นมะขามต้นมะขามจะเปลี่ยนแล้ว เพราะว่าสายไฟเนาะสายไฟที่บ้านนะคะ ที่บ้าน น้อง Homnoom เนาะบ้านกอบพี่ใหม่นะคะ คือมันจะมีต้นมะขามด้วยนะคะ ก็เลยแบบต้อง ตัดต้นมะขามออกนิดนึงนะคะ เพราะว่าจะเดินสายไฟไม่ได้นะคะ
พี่ไม่ได้ไปวันนอกไหมมา จังเสือไป ตัวมาไอ้ มา
นะคะ ก็กำลังเดินสายเข้าบ้าน เพราะว่าที่บ้านน้องคำหนุ่มนี่ใกล้นิดนึงนะคะ ถ้าเป็นบ้านน้องคำสอนเนี่ยโอ้ไกลมากเลยนะคะ
สัตว์รู้สึกนะแน่
เวลาเขาจ้างกันหนู
ผู้ชมที่ดีต้องนั่งดูแล้วก็ยิ้มไป
กินน้ำมา อ๋อ กินนะ
ก็ตอนนี้นะคะเขาก็ติดสายไฟเสร็จแล้วนะคะนี่นะคะสายไฟเขาว่านะคะ ก็ติดสายไฟนะคะ ก็อะไรเขาเป็นเมตรนะคะเขาว่าเป็นเมตรเป็นเมตรเนาะว่าน้องคำหนุ่มเนี่ยหมดไป66 เมตรนะคะ66สายไฟหมดไป66 เมตรนะคะ แล้วก็ นี่ ท่อนะคะนี่ท่อเขาจะคิดเป็นท่ออีกนะคะ นี่นะคะท่อเนี้ย แดดร้อน นี่นะคะท่อนี้หมดไป1 เมตรกว่านะคะคือเขายังไม่เอาบิลมาให้นะคะคือเขาจะไปแบบว่าอะไรหมดเท่าไหร่อะไรหมดเท่าไหร่เขาก็จะไปคิดแล้วก็พรุ่งนี้ก็จะเอาบิลมาให้น้องหอมหนุ่มนะคะก็ไม่รู้ว่าหมดเท่าไหร่นะคะก็รอบิลพรุ่งนี้นะคะค่ะก็นี่นะคะเขาเรียกว่ามิเตอร์ไฟเนาะ เนี่ยมิเตอร์ไฟเขายังไม่มาใส่ให้นะคะก็เขาจะมาเป็นขั้นตอนนะคะตอนแรกเขามาใส่อัดอ้าวเนาะใส่อัดอ้าวก่อนแล้วก็ตอนนี้เขาก็มาใส่สายไฟนะคะแล้วก็ แล้วก็ตอนต่อไปเขาก็จะมาใส่มิเตอร์ไฟนะคะใส่มิเตอร์ไฟ แล้วก็เขาก็จะมาเก็บเป็นเดือนเป็นเดือนนะคะถ้าใครมานะคะ ค่ะก็ตอนนี้ก็รอมิเตอร์ไฟอีกนะคะก็เขาจะมาเป็นขั้นตอนขั้นตอนเนาะก็วันนี้ก็ดีใจมากเลยนะคะสมองจะเข้ามาแล้วนะคะแต่ก็หมดเยอะนะคะหมดเยอะที่แบบว่าตกใจที่หมดเยอะนะคะก็ ค่าติดสายไฟในบ้านแล้วก็ค่าสายไฟ เดินเข้าบ้านอีกแล้วก็ค่าท่อค่ามิเตอร์ค่าอัดอ้าวนะคะหมดไปเยอะเหมือนกันนะคะตอนนี้ก็รอวินที่ติดสายไฟเดินเข้าบ้านนะคะค่ะ ค่ะก็วันนี้นะคะวันนี้เขาก็เอาบิลมาให้ที่บ้านน้องหอมหนุ่มแล้วนะคะบิลไฟนะคะที่เดินสายไฟเข้าบ้านนะคะคือนี่นะคะ ค่าเดินสายไฟก็แล้วก็ค่าแรงค่าอะไรก็หมดไปประมาณนี้นะคะ 96,300จ้าตอนนี้นี่เห็นใช่ไหม นี่น้องหอมหนุ่มไม่เคยเห็นเลย ค่ะก็หมดไปประมาณนี้นะคะก็อันนี้แค่ค่าเรือนสายไฟเองนะคะนอกนั้นนี่จ่ายไปแล้วนะคะที่ค่าอัดอ้าวแล้วก็ค่า สายไฟในบ้านอะไรก็เราก็เสร็จแล้วเนาะ อันนี้ค่าสายไฟเดินเข้าบ้านเนาะ ตอนนี้ก็เหลือค่ามิเตอร์นะคะ รอมิเตอร์นะคะ ไม่รู้ว่ามิเตอร์เขาจะมาใส่ให้วันไหนนะคะ ก็รอก่อนนะคะ ก็ไฟ 24 ชั่วโมงจะเข้ามาในหมู่บ้านไหนใครนะคะ ก็หมดตังค์เยอะเหมือนกันนะคะ แต่ละหมู่บ้านนะคะ ที่บ้านน้องหนุ่มนี่คือเดินสายไฟอันใหม่หมดเลย ไล่ใช้ไฟ 24 ชั่วโมงเหมือนที่บ้านพี่ใหม่แล้วนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้น้องหนุ่มก็จะลาไปแล้วนะคะ คืออะไรนะ ไม่ได้ออกไปที่ถ่ายคลิปที่ไหนนะคะ ช่วงนี้นะคะ เพราะว่าอยู่แต่ว่าเนาะ เขาล็อกดาวน์อยู่นะคะ ก็ไม่ได้ออกไปที่ไหนนะคะ ก็สำหรับคลิปน้องก็จะลาไปแล้วนะคะ ขอบคุณที่กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งสั่นให้น้อง Homnoom Kengtung ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย